กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TAMAX MZING คือวันนี้เห็นหลายคนบอกว่าให้มารีวิวให้ดูหน่อยรีวิวแล้ว3รอบรอบที่3แล้ว เดี๋ยวมารีวิวให้ดูก็ได้ว่าคร่าวๆตอนนี้ผมอัปเดตอะไรไปบ้างเนี่ยโดยรวมก็เป็นประมาณนี้ มาดูชุดแรกชุดบนของผม นี่ปั๊มเป็นปั๊มตัวเดิมอยู่เลยนะ นี่เป็นปั๊ม พอสซี่ ตัวไหนไม่รู้เนี่ยเห็นไหม โลโก้ขาวหมุดทอง ประกับเป็นประกับเดิมอยู่เนี่ย แล้วก็มีเนี่ย หัวปั๊ม เรียกว่าอะไรวะกระปุกปั๊มลอย ก็เป็นงาน CCP ตัวเดิม แล้วก็มีเป็นตัวนี้ กันสะบัดออริน 20A หรือ 50A ประมาณนี้ปรับได้ 20 ระดับ ใช้งานได้จริงนะตัวนี้แล้วก็ไล่เป็นน็อตเลสเนี่ย แล้วก็มี แฮนด์ PCX ทรงเดิมแฮนด์แท้ PCX ของเดิมมันเลยอ่ะ ราคาผมไม่แน่ใจตัวนี้นี่ฝั่งนี้จะเป็นมือคาร์ด มือคาร์ดนี่จะเป็นของอะไรไม่รู้เนี่ยตัวนี้ แต่ใช้งานได้ดีนะ ปกติ โอ้โหเป็นร้อยเป็นร้อย แล้วมาดูชุดล่าง ไล่มาดูชุดล่าง ชุดล่างจะมีเป็นปั๊ม 110 แบมโบ้เป็นงานแท้นะครับงานแท้ราคาผมจำไม่ได้หรอกเพราะมันผมใส่นานแล้ว นี่ปั๊ม แล้วก็มีเป็นจานตรงนี้จะเป็นจานเจาะจานแท้สั่งทำ นะเป็นรูปเท้าประมาณนี้แล้วก็ไล่เป็นน็อตเลสนะ ส่วนโช้คผมไปตัดแกนมา ล่าสุดไปตัดแกนมาเพิ่งไปตัดแกนมาประมาณ500นี่เห็นไหมตัดแกนลง2นิ้ว2นิ้ว นี่มันจะเตี้ยลงดูนี่แทบติดเลยเครื่องมือสอดเข้าไปไม่ได้ มันเตี้ยมาก ตัดแกนเซตน้ำมันใหม่แล้วก็โหลดลงอีกโหลดแกนอีกประมาณ1นิ้ว โหลดแกนประมาณ1นิ้วนะตัวนี้เห็นไหม ประมาณนี้ แล้วก็มีเป็นไล่น็อตทั่วไปเลยประมาณนี้ ส่วนล้อ ตรงนี้มาดูล้อตรงนี้ครับล้อฝั่งนี้ ล้อจะเป็น ล้อของงานของใครไม่รู้ เป็นล้อแดงดุมส่วนดุมจะเป็นดุมย่อแล้วก็มี spacer นี่เห็นไหมเป็นก้อน spacer ครับ นี่ก้อน spacer คู่กันนำ หลายคนนะ หลายคนบอกว่า ใส่ปั๊ม110ใส่ยังไงทำไมผมถึงใส่ได้ มาดูครับนี่ ปั๊มตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นของ110ตัวเดิมอ่ะมันจะสูงกว่าเห็นไหม มันจะมีรูน็อตของเดิมมันอ่ะสูงกว่าเราแค่เจาะรูล่างใหม่เหมือนวัดใหม่แต่ตัวล่างเนี่ย ใส่ไปของเดิมของมันเลย ใส่ไปตัวเดิมของมันเราไม่ต้องเจาะไม่ต้องทำอะไรเลยใส่ได้ปกติเราแค่มาแปลงตัวบนเหมือนเจาะรูใหม่ แล้วก็ยึดน็อตตัวเมีย เอาแหวนรองฝั่งละ3ตัวบนล่าง เดี๋ยวเหลือประมาณนี้สายเป็นสายเดิมสายถักธรรมดาทั่วไป แล้วก็มีเป็นนี่ ข้างในนะครับข้างในลิ้นนี่ลิ้นข้างในเห็นไหม นี่โค้งขึ้นไปข้างบนเห็นไหมเห็นคอกองนะครับ คอกอง นี่เป็นคอกองของ125 LED ผมเดินขึ้นไปข้างบน ชุดสีนี่เป็นชุดสียังเป็นชุดสีเดิมอยู่ สีแดง สติกเกอร์ช่างบอย แล้วก็มีดูด้านหลังครับ นี่เป็นเบาะ อันนี้เป็นเบาะเอกนาทองสีแดง ปาด ลงนิดนึงแต่ปาดไม่เยอะ เป็นประมาณนี้ แล้วก็มีเป็นท่อ หนูลำลูกกา ท่อหนูลำลูกกาใบนี้ประมาณถ้าซื้อเบิกมือหนึ่งอ่ะพร้อมจุกไทเทนะ มันอยู่ประมาณ 4,000 กว่าเกือบ 5,000 แต่ถ้าไม่มีจุกไทเทมันจะถูกกว่าประมาณ 1,000 กว่าบาท แล้วก็มีอาร์มนี้ตัวนี้ผมก็เพิ่งทำมานะปกติมันยาวประมาณนี้ แต่ผมไปตัดย่นมาย่นอาร์มมา เพื่อการจัดทรงให้มันได้นี่ดูล้อแทบติดเลย แต่ห่างนะห่างมาก ยังห่างอยู่ ที่ผมไปทำมานี่เห็นไหมมันจะมีรอยอยู่รอยเกียร์รอยอะไรประมาณนี้ยังไม่เก็บงานเท่าไหร่ แต่ก็โอเค ล้อยังลื่นอยู่เหมือนเดิม ดุมหลัง นี่ดุมหลังยังเป็นดุมย่อเหมือนเดิม เห็นไหม ดุมย่อ เท่าไหร่ราคาไม่แน่ใจนี่แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ยโช้ค ตัวนี้โช้คยังเป็นใส่โช้คตัวเดิม โช้คตัวเดิม โช้คนี้เป็นโช้คสปาร์ค135เห็นหลายคนถามมาว่ามันสูงประมาณเท่าไหร่ บอกเลยว่ามันสูงประมาณ210มิล หรือ205มิลประมาณนี้
Okay.
มันก็ได้ทรงอยู่ประมาณนี้ครับ ถอยออกมา ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีอัปเดตใหม่คือการจูนเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่คงที่เท่าไหร่การจูนการอะไรประมาณนี้ผมต้องเอารถไปแม็กกล่องใหม่อีกรอบนึง คือเลยก็เลยเอามาจอดไว้ในห้องก่อนเพราะไม่ค่อยได้ขี่นะ เป็นประมาณนี้นะครับ มีอะไรน่าจะไม่มีแล้วฝั่งนี้ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายดูเพราะมันไม่มีอะไรเลย มีแล้วมีตัวนี้นะเห็นไหม มีโซ่ โซ่เขียว RK โซ่ RK นะสเตอร์ผมไล่ตอนนี้เป็น14 30โดยรวมเป็นประมาณนี้ โอเคนะครับใครคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย อยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับคันนี้เม้นต์มาได้ครับอาจจะเป็นรถนอกกระแสใช่ไหม แต่หลายคนก็ยัง ทักมาถามอยู่ว่าให้ทำ M หน่อย M F หน่อยได้ครับผมทำให้ครับเดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะ เป็นติดสติกเกอร์ ข้างหน้าเห็นไหมมันสีมันไม่ค่อยสวย เราจะติดเป็นสติกเกอร์ตัวนี้ เห็นไหม มันเป็นสติกเกอร์คาร์บอน 6D หรือ 7D อะไรประมาณนี้มันเหมือนคาร์บอนจริงมากนะเวลาติดลงไป สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ